ไอ้ย่ามาแล้วพริกแห้ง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 เนี่ย
หยิกเขาทำไมเล่า
มันเคี่ยว
เดี๋ยวหนังเขาติดมาโอ๊ย
ว้า ว้า
โอ๊ย
ดูฝั่งนี้นี่เขาทอดไปถึงนี่แล้วครับอ่ามาดูหน่อยเป็นไงบ้างครับอ่านะครับ
แม่ม่วงอะไรอ่ะ
น้ำดอกไม้ค่ะ
เว้ยอร่อยมากเลย
น้ำปลาหวานอยู่นู่น
ไหนน้ำปลาหวานอยู่ไหน
มันถามน้ำปลาหวานอยู่ไหน ตาบอดดูตาตาดูตาพี่เอนะพี่เอถามน้ำปลาหวานอยู่ไหนหนูตั้งอยู่นี่นะหนูตั้งอยู่นี่นะ มันหยิบแต่มะม่วงไม่หยิบน้ำปลาหวาน
ศึกเชฟสถานทุ่ง เมนูนี้ต่างกับเมนูแรกยังไงจ๊ะที่รัก
เมนูนี้ต่างจากเมนูแรกคือ อันนี้คือเป็นยำแล้วก็ย่างใช่ค่ะใช้ย่างเอา
อ๋อเป็นยำ อ่าแต่ใช้ใช้กบย่างโอ้ย
โอ้โห
มาดูฝั่งนี้มั่งได้ป่ะพี่โก้
อ่ามาดูฝั่งนี้อ่าเขาโขกแล้ว
มาให้กำลังใจฝั่งนี้กันก่อนนะครับเมนูนี้มันจะไปทาง
มีทั้งพริกป่น มีทั้งพริกแห้งตำมีทั้งเครื่องแกง
มันจะ
โลกันไงโลกัน
โลกัน
อืม
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี
ดับชีวี
ส่วนตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วสวรรค์ว่าว่าไงส่งมันไปนรกเฮ้ยหนูไม่ได้แก่ขนาดนั้น
<laughs> ร้องจนหมดท่อนยังมีการมาบอกว่าเกิดไม่ทันเพลงนี้เชื่อได้ไหมเนี่ยโก๊ะตี๋ <laughs> เรามาดูการแข่งขันกันต่อดีกว่าครับ
มีมะม่วงด้วยมีมะม่วง
มะม่วง
มะม่วง บ้านเรียกม่วงนะ
มะม่วง
โอ้โห
ไอ้ย่ามาแล้วพริกแห้ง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 เนี่ย
หยิกเขาทำไมเล่า
มันเคี่ยว
เดี๋ยวหนังเขาติดมาโอ๊ย
ว้า ว้า
โอ๊ย
นี่แหละพี่เอนี่แหละเท่าตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย ผมชอบนะพี่เอการที่คนเอาเมนูโบราณโบราณมาทำให้คนทางบ้านได้เห็น
ครับ
ว่าแม่บ้านอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่ขายร้านอาหารอย่างเงี้ย
เห็นไหม ฮะ
ก็สามารถเป็นเชฟมืออาชีพได้
ครับ
สามารถปรุงอาหารจากวัตถุดิบที่เป็นพื้นบ้านได้และปรุงอย่างถูกต้อง
ครับ ครับ
นี่
เนื้อทำอะไรอ่ะกินมะม่วงอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ว้าว โก้กินมะม่วงอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นี่เขาทอดไปถึงนี้แล้วครับอ่ามาดูหน่อยเป็นไงบ้างครับอ่านะครับ
แม่ม่วงอะไรอ่ะ
น้ำดอกไม้ค่ะ
เว้ยอร่อยมากเลย
น้ำปลาหวานอยู่นู่น
ไหนน้ำปลาหวานอยู่ไหน
มันถามน้ำปลาหวานอยู่ไหน ตาบอดดูตาตาดูตาพี่เอนะพี่เอถามน้ำปลาหวานอยู่ไหนหนูตั้งอยู่นี่นะหนูตั้งอยู่นี่นะ มันหยิบแต่มะม่วงไม่หยิบน้ำปลาหวาน เนี่ยนะ เวลาทำมาก็กันแล้วก็ว่า
โอ้โหมะม่วงเย็นดีด้วย
ก็เย็นนี่ก็ใส่น้ำแข็งไป หนูทำมาเขาก็ทานของหนูแต่ว่าเวลาหนูทำระหว่างนั้นเขาก็กระแนะกระแหนหนูกระแนะกระแหนหนู
นั่นไงนั่นไงพอไม่ร้องเพลงก็หาของกินกันได้ตลอดเลยนะครับทั้งสามคน <laughs> เราไปดูผู้เข้าแข่งขันกันดีกว่าครับคุณผู้ชมทางฝั่งทีมสีน้ำเงินพี่เดือนได้ทอดกบรอไว้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่เดือนก็ขอคว้าอีกหนึ่งกระทะทอดหนังกบไปพร้อมกันคำนวณเวลาได้สุดยอดและคุ้มค่ามากๆ ส่วนพี่แสงก็บรรจงเตรียมเครื่องสมุนไพรไทยรสร้อนแรงเพื่อเตรียมลงไปผัดแล้วนะครับ เรามาดูทางฝั่งทีมสีแดงกันบ้างเขาก็ใช้เวลาได้คุ้มค่าทุกวินาทีเหมือนกันระหว่างที่กำลังย่างกบให้สุกพี่เก๋ก็ปรุงน้ำยำไปพร้อมกันเลยส่วนป้าการเมนูนี้มาแบบเงียบขรึมตั้งอกตั้งใจทอดหอมทอดพริกเตรียมไว้และดูเหมือนว่ากบที่ย่างจะสุกได้ที่แล้วเราไปชมกันต่อเลยครับคุณผู้ชมว้าว
โอ้โหนี่เราเอาก้างออกนะเราเอากระดูกออก
กระดูกกระดูก
กระดูกกระดูก
กบไม่มีก้างครับกบมีกระดูก คุณผู้ชม สีแดงกำลังเลาะเอาก้างกบออก
กระดูกกระดูก
เชฟบอกว่าเอาก้างกบออก ปวดหัวไปหมด
อุ้ยนี่นี่ฝั่งนี้มาแล้วนี่โอ้โหใส่พริกแกงเสร็จแล้วใส่พริกแห้งตำลงไปอีกโอ้ยนรกโลกันแล้วครับ
และตอนนี้ทั้งฝั่งทีมสีน้ำเงินพี่แสงพี่เดือนก็เริ่มผัดพริกแกงเขาได้บรรจงใส่เครื่องสมุนไพรไทยพริกกระชายพอผัดเครื่องทุกอย่างได้ที่เขาก็ใส่วัตถุดิบชั้นเยี่ยมกบลงไปผัดกับส่วนผสมที่เฟ้นมาอย่างดีหวังว่าการแข่งขันครั้งนี้จะชนะอย่างแน่นอน เราไปดูทางฝั่งทีมสีแดงกันบ้างครับพี่เก๋ประการกำลังเร่งมือล็อกกระดูกกบอย่างคล่องแคล่วว่องไวเพราะอยากจะโค่นทีมฝั่งตรงข้ามกับเมนูนี้เหมือนกันตอนนี้เริ่มเทน้ำยำที่ปรุงด้วยรสมือที่เที่ยงตรงแม่นยำหวังว่าจะกำชัยในศึกครั้งนี้กลับบ้านไปให้ได้ลุ้นเชื่อเฉือนฟาดฟันกันตลอดเวลาจริงๆทั้งสองทีม
เหลืออีกห้า
โอ้โห
ห้านาที
นาทีสุดท้ายนะ
แม่
สุดท้
ครับ
เหลือห้าทีนะเกินแค่วินาทีเดียวก็ปรับตกทันทีนะเมนูเนี้ย
าย ทันไหมทันไหม
ทันค่ะ
ไม่ห้านาทีนะ
ทันนะ
โอ้โหเป็นไงแล้ว
อ้าวอันนี้มีเติมน้ำโอ้ย
เติมน้ำดึงความฉ่ำเข้ากล้ามเนื้อโอ้โห
สีแดงเสร็จแล้ว สีน้ำเงินเสร็จไหมเสร็จยกมือครับ
อ่าสีน้ำเงินเสร็จแล้วนะครับ
ศึกเชฟสถานทุ่ง